มาจ้ามาจ้าวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาใช้บริการรถตู้ของอาคารจอดรถสนามบินเชียงใหม่กันค่ะ มาดูกันนะคะว่าจากอาคารจอดรถเนี่ยไปยังอาคารผู้โดยสารเนี่ยค่ะเราใช้เวลานานหรือเปล่า ไปกันเลยจ้านี่จะออกจากอาคารแล้วนะคะหูรถเยอะมากเลยดูสิ แต่รถเยอะอย่างนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะทุกคนไปกันจ้า มาถึงตรงนี้นะคะอุ้ยท้องฟ้าแจ่มใสเวอร์ทุกคนอ่ะข้ามถนนจากตรงนั้นมาตรงนี้โอ้โหลูกค้าถึงจะถึงแล้วค่ะนี่จ้า ข้างหน้านี้เลยถึงแล้วค่ะลูกค้าโอ้โหใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวนาทีก็ไม่ถึงค่ะลูกค้านี่ค่ะลูกค้าก็เลือกได้เลยว่าลูกค้าเนี่ยจะลงประตูเก้าถึงสิบหรือว่าจะไปลงที่ประตูสี่ประตูห้านะคะ ถ้าลงที่ประตูสี่ประตูห้าก็จะไกลนิดนึงลงปุ๊บก็เช็คอินปั๊บหรือว่าจะลงที่ประตูเก้าประตูสิบลูกค้าก็แค่เดินเลาะไปจากอาคารอินเตอร์นะคะไปยังอาคารผู้โดยสารภายในเนี่ยโอ้โหตากแอร์ฉ่ำๆไปเลยจ้ะแม่อ่ะจ้ะมาดูกันตอนกลับบ้างแม่ มาต่อกันจ้ะเขาขากลับนะจ๊ะลูกค้าลูกค้าก็สามารถออกมารอที่ประตูสองประตูสามได้เลยแล้วก็ขึ้นรถมาแบบนี้นี่ขึ้นรถมาใช่ปะเราก็จะพาลูกค้าจากอาคารโดยสารเนี่ยไปยังอาคารจอดรถแบบฉ่ำๆเลยจ้ะไปเลยจ้ะ นั่งกันแบบสบายๆโอ้โหเรามีบริการ รับส่งลูกค้านะคะมีทางรถกอล์ฟแล้วก็รถตู้แบบนี้เลยบริการรับส่งแบบเนี้ยฟรีไปเลยจ้ะแม่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้โหสบายสะดวกสบายมากๆโอ้โหสะดวกสบายแบบนี้หาที่ไหนได้รถก็ไม่ต้องตากแดดขนาดรถไม่ต้องตากแดดคนก็ไม่ต้องตากแดดจ้ะแม่อะจะดูโอ้โหเห็นสังเกตเห็นป้ายปะบางคนยังมาไม่ถูกนะคะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนลูกค้าก็สามารถนะคะสังเกตจากป้ายสีแดงๆเล็กๆฝั่งซ้ายมือนี้ตรงนี้นี่นี่แบบนี้เลยสีแดงแบบนี้เลยแม่ว่ามันอีกกี่เมตรเราจะถึงแต่บอกเลยว่ามันไม่ไกลเลยอะตึกข้างหน้าใหญ่ๆอะอะสังเกตเห็นปะอะยังไงยังไงเนี่ยไปแบบนี้เลยแม่อ่านี่ถึงแล้วทุกคนอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้เลยจ้านี่จ้ะเห็นลูกศรสีแดงไหมจ๊ะอ่ะเลี้ยวไปเลยจ้าทุกคนโอ้โหถึงแล้วสะดวกสบายมากไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะจากตึกอาคารจอดรถไปยังตึกอาคารโดยสารนะคะใช้เวลาไม่นานเลยอุ้ยถึงแล้วทุกคนวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนเนอะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย